สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องสไตล์ Tah นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามช่องสไตล์ Tah ทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตาม 5,000 กว่าคนนะครับ ตอนนี้เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังได้ นั่นก็คือใบ Google AdSense นะครับ ใบที่เป็นเรียกว่าเราจะต้องเอาไว้ใส่พินกรอกไว้ใน Google AdSense นะครับ ในการรับรายได้จาก YouTube นั่นเองนะครับวันนี้ผมได้มาแล้วและคนที่จะได้นะครับคือคุณต้องมี 10 ดอลลาร์รายได้คุณต้องถึง 10 ดอลลาร์นะครับ ในช่องของคุณรวมๆทั้งหมด เราใช้ระยะเวลาในการรอใบ Google AdSense ตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ จนตอนที่มาส่งก็คือวันที่ 20 นะครับ ใช้ระยะเวลารอประมาณ 1 เดือนกับอีก 9 วันนะครับ น่าจะมาประมาณนั้นครับ ใช้ระยะเวลาในการรอ 1 เดือน 9 วันนะครับ บางคนอาจจะรอ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนถึง 4 บางคนก็รอนานไปเลย จนอันนั้นรอจะลืมไปเลย บางคนก็ได้ไม่ถึงเดือนว่าบางคนก็ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ก็ได้แล้ว แต่ของผมว่า 1 เดือน 9 วันขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไรระยะทางในการส่งมาหรือเปล่า เพราะว่าบ้านผมอยู่ชนบท มันก็ส่งไกลนิดนึง แต่ในที่สุดมันก็มานะครับ พอมันมานี่คือตอนนั้นคือโอ้โหพ่อผมบอกว่าอะไรรู้ไหมพ่อผมบอกว่าเป็นบ้าเหรอมั้งกระโดดโลดเต้นอย่างนั้นผมกระโดดกระโดดกระโดดอย่างก็ถูกหวยจริงๆกระโดดแบบตอนนั้นดีใจมาก ตอนแรกนึกว่าจะต้องกดขอพินใหม่แล้วอะเพราะว่ารอนานค่อนข้างนานเพราะเดือนกว่า แบบเราใจจดใจจ่อทุกวัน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 เมื่อไหร่จะมานะเมื่อไหร่จะมานะที่เขาถามว่าเฮ้ยเมื่อไหร่พ่อเมื่อไหร่ไปรษณีย์จะมาเมื่อไหร่ไปรษณีย์จะมาเขาบอกมีอะไรมีอะไรผมก็เลยบอกว่านั่นแหละเงินเงินรอเงินมา <laughs> จนสุดท้ายมาผมดีใจมากเลยนะครับ บอกว่าทุกคนก็รอก่อนนะครับสำหรับคนที่รอพินมาอีกไม่นานก็ได้นะครับ อันนี้วันนี้ผมใจดี ผมจะมาเปิดยอดรายได้สำหรับคลิปหนึ่งคลิปอันนี้ผมมาเปิดยอดคลิปที่มียอดวิว 9,312 วิวนะครับ รายได้ได้เท่าไหร่ ทุกคนอาจจะอยากรู้อยากเห็นนะครับ เพราะว่ารายได้นี่คือ อันนี้คือรายได้สุทธินะครับ ของคลิปตอนนี้คือ 11.17 ดอลลาร์เพราะว่าใช้ของสหรัฐอเมริกานะครับ ค่าเงินของสหรัฐอเมริกาคือเงินดอลลาร์ตอนนี้ได้มา 11.17 นะครับ อันนี้น่าจะได้อยู่ประมาณสัก อันนี้ผมตีสัก 31 บาทสำหรับผมตีนั้นได้อยู่ได้ประมาณสัก130 กว่าบาทนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าเราอยู่เฉยนะครับ ถ้าคนที่เป็นหมื่นเป็นแสนอาจจะเป็นแสนเป็นล้านอาจจะได้มากกว่านี้นะครับ อาจจะได้สัก1,000 ดอลลาร์อาจจะถึง ครับมันก็แล้วแต่คนบางคนก็บอกว่ายอดวิวมันไม่ถึงนะครับ ยอดวิว ล้านนึงได้แค่ไม่กี่หมื่นพูดจริงๆนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าโฆษณาของคุณมันแทงเข้ากับวิดีโอคุณตอนไหนแทงเข้าวิดีโอคุณเยอะหรือเปล่า ถ้าแทงเข้าคลิปวิดีโอนั้นเยอะคุณก็จะได้ค่าโฆษณาเยอะนะครับ เหมือนของผมอ่ะมันค่อยๆดังนะครับมันไม่ใช่ว่าดังไปทีเดียว 9,000 เพราะว่าผมด้วยความที่ผมไม่มีชื่อเสียงด้วยนะครับมันก็เลยค่อยๆขึ้น นะครับขึ้นมา 9,000 ก็เลยได้ 11.17 สำหรับคนอื่นอ่ะบางคนอาจจะได้ไม่ถึงนะครับหมื่นวิวอาจจะได้ไม่ถึงบางคนได้เป็นแสนยังไม่ได้10 ดอลเลยครับ อันนี้ผมรู้มาจากยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับเพราะผมก็อยู่ในกลุ่ม YouTube เหมือนกัน อยู่ในเครือข่าย YouTube ครับบางคนได้ไม่ถึงนะครับเป็นแสนวิวได้ไม่ถึง10 ดอลลาร์มันแล้วแต่เขาแทงเข้าคลิปวิดีโอคุณนานแค่ไหนเขาจะสามารถแทงวิดีโอและแทรกวิดีโอได้มากแค่ไหนนะครับบางคนถ้าเกิน8 นาทีเนี่ยเขาจะใส่จุดคั่นโฆษณาได้คุณเคยเห็นจุดแบบเหลืองๆไหมเข้าโฆษณาครับท่านผู้ชม เนี่ยเขาจะมีจุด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 คั่นบางทีอะที่ไปดูหนังชั่วโมงกว่านะครับเขาจะใส่จุด20 10 กว่าจุดเกือบ20 จุดเลยอะบางคนแต่มันไม่ได้แทงเข้าทุกจุดนะครับที่จุดโฆษณามาแล้วแต่บางทีก็แทงเข้าไปโฆษณาบางทีก็ไม่อ่านเลยก็ด้วยซ้ำ นะครับทั้งนี้ผมก็อยากจะมาขอบคุณ FC ของผมทั้งหลายแล้วสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามใหม่ผมก็ ขอขอบคุณแล้ว ขอให้ทุกคนติดตามคลิปผมอย่างนี้เรื่อยไปนะครับและสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมาขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ แล้วก็มาเปิดเผยรายได้นะครับบางคนนะสงสัยรายได้ยูทูบเบอร์นะครับว่าบางคนว่ายูทูบเบอร์ได้เงินเยอะไหมวันนี้ผมมาเปิดเผยให้นะครับสำหรับหลักพันนะครับว่ามันได้ประมาณนี้เท่านี้เท่านี้ถ้าหลักประมาณ 10,000 สำหรับช่องผมผมตีว่า 10,000 วิวอาจจะได้สัก10 ดอลลาร์ ผมตีอย่างนี้นะครับแต่ที่ผมได้คือมันยอดวิว 9,312 วิวได้ 11.17 อันนี้ผมมาเปิดเผยคลิปที่มียอดวิวนะครับแทบจะสูงที่สุดในช่องของผมแล้วพูดแล้วมันก็น่าละอายไม่ดังเหมือนช่องคนอื่นใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราต้องสู้ครับ เพื่อผมมีความฝันคือ 10,000 ผู้ติดตาม หรือถ้าได้เป็นแสนผมยิ่งดีใจครับแต่จะได้หรือเปล่านั่นอยู่กับท่านผู้ชมและ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับช่องสไตล์ตะในคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ สไตล์ตะขอลาไปก่อน บ๊ายบาย